กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft แล้วครับผมถ้าใครถามว่าเซิร์ฟหายไปไหนไอเวอร์แรกอ่ะคืออ่าคอมค้างผมได้ format เครื่องใหม่แล้วก็อย่างหายหมดเลยโอเคครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเช่า วี พี เอส นะครับผมมาเปิดเซิร์ฟตอนนี้เซิร์ฟไม่หายโอเคเรามาเริ่มแบบเขาเรียกไงอ่ะอ่าเริ่มต้นใหม่กันเลยเราตั้งตัวคราฟไว้ก่อนเอ้ยเพื่อนเราจะตั้งถิ่นฐานไว้ตรงไหนกันเดีย
ใกล้ใกล้น้ำก็เลยนะจะตกปลา
โอเคโอเคไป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 ด้วยกันอ่ะอุ้ยกระตุกอะไรวะ
ไอโฟอยู่ไหนอะ ไอโฟมึงอยู่ไหนวะ
เออโฟอยู่ไหนวะโฟอยู่ไหนวะ
ฮะ มึงอยู่ไหนวะ ฮะ
เออไอไอไอนี่นะยังไงเนี่ย จริง
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ย
โฟอยู่ไหนวะ เงียบมันเงียบ
อ้าวเงียบเฉยเลย
เออเออปล่อยแม่งไปไปไปเพื่อน
เฮ้ยมึงอยู่ไหน โหล ไอ้ซอส
เราเราเราไปถิ่นฐานกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันมานี่กันดีกว่า
อ้าวไอ้เช่นนี่ มันมันไม่ฉี่วะ
การการตามมาตามมา
มันก็เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
เล่นอยู่เงียบมันเงียบไอ้นี่สายส้มไงนั่นไงเห็น
มาละ
อ่ามาแล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงบอกจุดดิ
ก็อยู่ป่าขาวไม้ขาวไม้ขาว
มึงหาจุดที่มันเป็น มึงหาจุดที่มันแบบเขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
มากด เอฟสาม
กดแล้วกดแล้ว
อ่าเราบอกพิกัดมาแค่นั้นนะเดี๋ยวไปหา
ยี่สิบเก้าเจ็ดแปดหกเจ็ด
ยี่สิบเก้าเจ็ดแปดใช่ป่ะ
เออ
โอเคเดี๋ยว
หก
อ๋อมึงเดินไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ตามมาตามมา ลบลบยี่สิบเก้าใช่ป่ะ
อะไรนะ
ลบใช่ไหม
ไม่บวกไปเลย
เอา ด้านหน้ามันมันไม่ติดลบใช่ป่ะ
นี่กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไป
เราเราไปหาตรงที่มีน้ำกันดีกว่าเพื่อน
เอ้ยแต่ว่าไอ้แต่แถวนี้มันก็ไอ้ตรงจุดเกิดมันก็มีไบโอมนี่ไอ้ที่โอ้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 
อุ้ยโทษ โทษโทษกูจะขุดต้นข้าวกูจะขุดต้นข้าวกูจะตายแล้วกูเหลือสามดวงไอ้เหี้ยนี่
โอ้ ควายมันเป็นควายอะไร
เพื่อนเพื่อนตรง
เอาซอมบี้ไปกินไหม
ตรงนี้ได้ป่ะตรงตรงนี้ได้ป่ะ
เอามาดิ
ด้านหน้าเราเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่เราต้องหาเตียงก่อนดิ
เฮ้ยมันกินไวจังวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินมาเลยเดินเดินมาเลยเพื่อน
มันเซิร์ฟแปลกๆนะ
ตอนตอนนี้ตรงนี้จะไม่มีสัตว์ให้คุณเลยเหรอ
เฮ้ยมีบล็อกแบ็กมาใต้นั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เราเอาเอาเอาใกล้ๆบ้านดีวะเอ้ยใกล้ๆจุดเกิดดีวะ
ไม่ไม่ตรงนี้เลยตรงนี้ ใกล้ใกล้ตรงนี้ครับ
มันจะแล้วมึงจำทางมาได้เหรอ
จำได้จำได้
เดี๋ยวพี่กัดไว้
สักเม็ดหนึ่งพอเอาสักเม็ดหนึ่งพอ
กูเปิดคอนโซลกูเปิดนะไม่ได้ดิขี้เกียจไปตั้ง กู เอฟ สาม
โอเคครับผมตอนนี้เราต้องครับที่ตัดไม้ผม อันนี้ผมได้ลงปลั๊กอินอ่า T Exit ใช่ปะไม่รู้ลืมลืมชื่อ คือมันจะทำให้เราช่วยตัดไม้ไวขึ้นนะครับผม
เฮ้ยมีถ้ำว่ะใช่ถ้ำเหรอวะไม่ใช่จังหวะน้ำอุ้ยมีมีฐาน
ให้ลงก็ได้เพื่อน
แต่บ้านเราไกลจุดเกิดอยู่นะ
ไม่เป็นไรมันมันอุดมสมบูรณ์ดีเพื่อนตรงเนี้ย
มีแมกมาด้วย
โฟโฟโฟเราแคมป์เราแคมป์ตรงนี้นะอย่าลืมนะ ตรง
เหรอตรงนี้เหรอ
อ่าอ่าอ่า
ไม่หาพวกถ้ำอะไรใกล้ๆน้ำแหล่งน้
เดี๋ยวละ ก็ก็นี่ไงก็นี่ไงมันใกล้ถ้ำด้วย นี่แหละ
ำไหนวะ
เอ้ยเลวีนวะ เอ้ยเจอแก่วะฆ่าหรือว่าขัง
อ่าอ่าขังขังขังเอาข้าวดีกว่า
ไม่เป็นไรปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้ปล่อยไว้
ไม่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 คือตอนนี้โฟโฟรีบรีบปลูกข้าวเลย
ไม่ประเด็นคือพวกมึงอยู่ไหน
ก็บอกว่าอยู่ที่เด
หนูเอาฟักทอิงไง
ม เอออยู่ไหนมานี่มานี่มานี่มึงอะ
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ยทำไมปัญหายากจัง
อยู่อยู่ที่เดิมไงอ่ะอ่ะตอนนี้อยู่อยู่อยู่หนึ่งร้อยสิบหกอ่ะหนึ่งร้อยสิบหกหกสิบห้าหกหก
ร้อยสิบหกหกสิบห้าหกหกมองหน้าเจ็ด
แต่มันจะหายมันถ้าขังไว้อะ
เจ็ดสอง
ไม่ไม่หายไม่หายไม่หายอ่ะร้อยสิบหกร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกใช่ไหม ร้อยสิบหก
เออขังแกะไว้ละ
ร้อยสิบหกโหโคตรไกลเลยร้อยสิบหกอ่ะ ไกลเกินอะ ไกล
ไปตรงไหนวะวิ่งมาดิ มึงเห็นแอ่งน้ำใหญ่ๆปะกว้างๆนั่นแหละเพื่อน เฮ้ย ไม่เดี๋ยวเราครับ
เฮ้ย จริงจังไอ้เหี้ยกูหาพวกมึงไม่เจอ
หลงทางง่ายจังวะ
มึงมึงดูทิศเป็นมันเนี่ย
ไอสัตว์ซอมบี้ ก็คือร้อยสิบหกแล้วแต่ทำไมมันไอตัวเลขหกสิบหกเก้าเหี้ยอะไรมันหายากแกนวายเนี่ย
อ่ะ อ่านี่นี่
ไม่มีวัวด้วย โอ้ยลูกวัว
แต่มึงมึงจำกูแต่ตอนแรกกูอยู่กับมึงนะโฟมึงหามึงตอนแรกกูเห็นมึงตกน้ำอยู่อะใช่ไหม
เออ
<laughs> แล้วมึงเดินไปทางไหนอะ
รถนั่นน่ะดิเออกูเจอแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
เจอแล้วเจอแล้วเจอด้านหลังแล้ว
เฮ้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยต้องมี ต้องมีคนไปหาแกะไว้เพื่อนแบบเขาเขาเรียกไง
กูขังไว้ตัวหนึ่งอะ
มันเห็นกูกูเจอแกะกับวัวแล้ว
กูขังไว้ตัวหนึ่งอะ
วัวเจอสองตัวแต่กูก็ไม่ได้ขังมันปล่อยไว้ มันนะเดี๋ยวกูคราฟเตากัน
ทำอะไรเพื่อน ให้วองให้วองเคลียร์ดินดิสักคน
งั้นกูไปหาหินแล้วกัน พวกถ่านอะไรเงี้ย
โอเคลียร์ดินให้หน่อย
อืม แป๊บนึงนะ ย่างไก่ก่อนกูหิวจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ตัดต้นไม้เอาแอปเปิลดิ
อ่า กล่องคา
ทั้งหมดแล้วนี่มืดไวจังวะ
สรุปจะเอาตรงนี้ใช่ไหมจะตั้งที่ตั้งนี่ใช่ไหม
หรือว่ากู
เออตั้งเนี่ยเล่นเผาไม้อัดไม่ได้อ่ะ ตัดตัดไม้ดิ
เพิ่มพื้นที่ลั่นคุม
เผาได้ไม่ใช่เหรอ มึงต้องเอาไม้อันนั้นไว้ข้างบนไม่ใช่เหรอ
เหรอ อะไรโฟโฟว่าอะไรนะ
เพิ่มอ่าพื้นที่คุมกล่องคราฟอะไรนะเดี๋ยวว่าจะขุดเก็บใหม่เดี๋ยวว่าขุดเก็บใหม่
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูวางมาแล้ว โอเควางไว้ไหนดีอะ
ตรงไหนก็ได้เพื่อน
วางในนี้นะ
เออ
เฮ้ยแล้วถามอันนิดนึงอ่ะ
โอเคเพื่อน
เอาหมดเลยเหรอ
ได้จานมันเลย
อ่าโอเคครับผมต่อสร้างตรงนี้ต่อครับผม ปึ๊บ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  แล้วเราก็จะต่อมาตรงนี้เพื่อความสวยงามงอ โอเค ก็เราจะทำ พั่วครับผมไว้พรวนดิน เรียกพั่วเหรอวะ เออ
อืม
ช้ามากยอด ช่วยหน่อยช่วยช่วยเคลียร์หน่อย
อืม
โอเค อืม ก็ว่าอยู่ใช้พั่วอะไรวะใช้ ใช้แอคอ๋อ <laughs> แม่งมองผิด ก็ part นี้ผมขอแบบ เขาเรียกไง ขอแบบสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ แบบเขาเรียกไงสร้างเตียงสร้างนู่นสร้างนี้ได้ก็เดี๋ยวขอจบ part นะ คือคอมเมนต์มีบอกครับผมคือแบบคลิปมันยาวไปอะไรอะเดี๋ยวผมตัดเป็น อี พี เป็นช่วงๆให้แล้วกัน
เป็นเป็นหลินหุ้ยได้ไหมครับ
นะ
เป็นหลินหุ้ยได้ไหมครับ
อะไรวะ
เอา ก็หลินหุ้ยเป็นเมียช่วงๆไง
ไม่
อ๋อ
เป็นได้ไงโอ้
โอเคครับเอาเอา
อ๋อตรงนี้ก็มีบ่อลาวาใกล้ๆ
ไกลอยู่นี่
ไหนวะ
อยู่นั่นเนี่ยซ้าย
ตักมาดิ ตักมาดิตักมาดิ
ไม่มีถังไอ้ควายไม่มีเหล็ก
โอเค
โอเคโคตรหินอยู่อะ ปั๊มหินก่อนแล้วกัน้
โอ ยมอนเกิดเยอะจังวะฮะ
บ้านเสร็จยังอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไม่มีไม่มีกระจกอ่ะตัดตัดทรายมาหน่อย
พอก่อนแล้ว กลับบ้านแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะต่อทำเป็นชั้นใต้ดินนะผม ล่างเดี๋ยวผมต่อบล็อกไปนะ เกมมี monster ไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ โอเคครับผม เราจะมีบ้านใต้น้ำหรือนี่อุ้ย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  เออป่ะหรือใครเป็นไรวะ เหี้ย
อะไรวะ
การตกเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเนี่ยเฮ้ยอย่าอุดดิ โหล ที่ฆ่ากูเหรอ <laughs> สวัสดีเวน เราจะทำบ้านใต้น้ำ
เออ
ผมแล้วทำไปแล้ว
เสียเวลา
ยังไงขยายขยายพื้นที่ไง
ยีเดิม
สม- สมัยเด็กอยากสร้างจังเลยใต้น้ำ
One hour later.
โอเคครับผม ไปก็เราจะเอาเอากระจกไปใส่ ตรงนี้เราจะทำเป็นกระจกนะครับผมท่านผู้ชม แต่กระจกเราเก็บไว้ดีกว่า ขึ้นไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค เอากระจกมาครับผม
มึงเห็นกูเลย monster ขอเก็บของก่อน
ครับ ปึ๊บ เราจะเอากระจกมาใส่ด้านล่างครับผม ตกแต่งเพื่อความสวยงาม โอเค ปึ๊บ อุ้ย วางผิด เวรกรรม
มืดแล้วใช่ไหม
โอเคครับผม
กลับก่อนแล้วกันเฮียเดี๋ยวตาย
ปึ๊บปึ๊บ กระจกติด
ได้เหล็กมานิดนึงแล้วพอทำนู่นทำนี่ได้อยู่มั้งใช่ไหม
ประมาณนี้ครับผม ไอ้ทำนี่ที่ตัดขนแกะจำเป็นนะเว้ย
เออดูกลับก่อนเอ้ยแต่ยังไม่ได้เผาเลยนี่หว่ามึงเจอแกงอ่ะ
เจอแล้วไม่ใช่เหรอ ไอโฟมันเจอ
กูขังไว้ตัวหนึ่งอ่ะ
โฟมันเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ตรงนี้ครับผม เป็นกรรม อยู่ดีมันก็เลื่อนไปพั่ว เคลียร์ผม เจาะไป เจาะไป พั่วตีดิน เฮ้ย มีช่องโหว่ ควรทำไง เราต้องอุดครับ
เฮ้ยซอมบี้ พี ซี ขังขังขังให้ขังมันไว้มันถ้าให้แอปเปิลทองมันจะหายหายอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออเอ็นพีซีรักษามันได้
ล่อมาบ้านก่อนล่อมาบ้านก่อน
ไปดี
เดี๋ยวล่อมาเดี๋ยวล่อมากัน
ดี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  อะไรเพื่อน
ขังไว้ไหนขังไว้บ้านแล้วกันเดี๋ยว
อ่าได้ได้ได้ เอ้ย มึงทำไอ้นั่นดิ ประตู ประตูขังไว้อะ
กลัวมาแล้วกลัวมาแล้วไม่
เดี๋ยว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  อย่าพึ่ง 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 มึงล่อไปทางอื่นก่อน เดี๋ยว
ให้มันงั้นปิดประตูก่อนแล้วกันปิดประตู
อ่าอ่าอ่า ไปไปไปนะ ล่อไปทางอื่น
ให้มันเข้ามาในบ้านอ่ะไอ้เจียแล้วมันตามมึงอ่ะโอ้เพื่อนมันโดนแสงอ่ะกูวิ่งล่อมาอยู่อ่ะ
รอมันก่อน รอมันก่อน
แล้วมึงทำเป็นห้องก็ได้เพื่อนมึงจะทำเป็นประตูทำเชี่ยอะไรล่ะไอสัตว์แล้วก็มันจะวิ่งเข้าไปเพื่อนมันจะวิ่งเข้าไปยังไงอ๋อทำเป็นกับดักไว้นะเออดีแล้ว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 ดี
ดักไงวะ นี่
เฮ้ยวางผิดวางผิดมันก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็วางเลยติดอยู่อย่างนั้นแล้วก็วางเลยติด
บ้าเปล่า
วางยังไงนะเพื่อน
ไม่ได้ต้องออกมา
มึงมาล่อไหม มึงมาล่อไหม
คืนเนี่ยได้แล้ว
เอิม มึงมาล่อไหมเพื่อน
คนละฝั่งเพื่อนแป๊บแป๊บแป๊บ
ลีลาวะ
น้ำ
ไม่ใช
มึงวางวาง่
มึงมึงตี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 เอา เอาโยนโยนโยนตีครั้งเดียวนะเอา แบบประตูมาดิ
ตีมาแล้วนะ ตีมาแล้วนะ
ตีครั้งเดียวพอ เอามันตีเอ้าบะเอาเซิร์ฟ โอ้โอ้ยมันกูจะตายมันเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟ
เออบอ
เอ้า
ตายแล้วเพื่อน
เซิร์ฟอ่ะ โอ้
ไม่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 เสียงเสียงมึงเสียงมึง น่าจะเน็ตมึงแล้วแหละ เสียงมึงกระตุกเลยเพื่อน
โอ้ควยเซิร์ฟกากจังวะ
เสียงมึงกระตุกอ่ะเสียงมึงกระตุกอ่ะเพื่อน
เกิดไม่ได้ด้วย ไม่คือกูอยู่ห่างจากซอมบี้อ่ะ อ้าวเน็ตเหรอ
เน็ตมึงอ่ะ
ไอ้เชี่ย แล้วกูไปกลับไง
โอ้ย
โอ้เน็ตเป็นที่อะไรเนี่ย
เออ
ใช่เหรอเดี๋ยวรีเน็ตก่อนงั้นนะ
เก็บของมาให้แล้วเพื่อน เออฝนตกฝนตก
ฝนตก
โอเคครับผมตอนนี้เอาจริงบ้านมันก็เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวผมขอ
สอง ห้าหก
ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม